คนวันนี้กลับมาพบกับ Channel PlengVARASIN อีกแล้ว เย้ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากแบบประมาณ ห้าหก เดือนเลยใช่ไหมก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว เย้ ดีใจอะไรเยอะแยะ <laughs> ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนก็วันนี้เราจะมาพบกับหัวข้อที่มีชื่อว่ารีวิวชีวิตปีหนึ่งเย้อีกแล้วดีใจอีกแล้วเออก็มารีวิวชีวิตปีหนึ่งให้ทุกๆคนฟังหลังจากที่ เรียนมาตลอดหนึ่งปีใช่ซึ่งในปีนี้ใช่ไหมก็จะเป็นการที่แบบ เป็นปีหนึ่งที่ออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เทอมหนึ่งเทอมสองเลยก็คือแบบเศร้ามากคือจริงๆอ่ะปีหนึ่งมันจะต้องมีแบบกิจกรรมใช่ไหมเยอะแยะมากแบบเยอะจริงๆของมหิดลนะนะเออก็แบบเป็นกิจกรรมเยอะมากแต่ปีนี้ก็คือแบบ โดนยกเลิกไปหมดเลยไม่มีสักกิจกรรมเลยทุกคนก็เศร้า <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลย
โอเคก็
เรามาเริ่มกันตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งกันเลยดีกว่าก็คือในปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียนทั้งหมดเจ็ดวิชาด้วยกันก็คือจะทั้งหมดสิบหกหน่วยกิตนั่นเองซึ่งแบบปีหนึ่งเทอมหนึ่งถือว่าเป็นที่แบบ อะไรที่แบบสบายมากๆก็คือแบบตารางนี่คือว่างว่างแบบว่างจริงๆแต่มันก็แบบมีเรียนใช่ไหมเออมันก็มีเรียนแต่มันก็แบบว่างอ่ะคือมันเรียนน้อยมากในปีหนึ่งเทอมหนึ่งอันนี้คือแบบ ว่างจริงๆทุกคน <laughs> โอเคแล้วก็มาเริ่มที่วิชาแรกกันเลยวิชาแรกก็คือภาษาอังกฤษนั่นแหละก็คือเป็นภาษาอังกฤษซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองเลเวลก็คือเลเวลหนึ่งกับเลเวลสามใช่ปะก็คือมันจะใช้คะแนนโอเน็ตอะในการแบ่งเกณฑ์ก็คือถ้าสมมติว่าคะแนนเราอะน้อยกว่าหกสิบใช่ปะมันก็จะเป็นเลเวลหนึ่งซึ่งเลเวลหนึ่งก็จะได้เรียนกับอาจารย์คนไทยแล้วก็ส่วนเลเวลสามใช่ปะเลเวลสามอะก็จะเรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาติโดยส่วนตัวแล้วเราก็เรียนกับเลเวลหนึ่งไงเออ <laughs> โอเน็ตไม่ถึงอะทุกคนเออนั่นแหละแต่คิดว่ามันก็แบบโอเคได้เข้าใจง่ายดีกว่าอะไรแบบนั้นอะอ่ะโอเคต่อมาวิชาที่สองวิชาที่สองก็คือมูเก้ร้อยอันนี้คือแบบนี่คือชาวปีหนึ่งมหิดลทุกคนก็คือจะต้องเรียนมูเก้ซึ่งมูเก้นี้เนี่ยก็คือจะเป็นวิชาที่แบบเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งต่อเนื่องไปจนถึง
เทอมสอง
เลยทางมหาลัยก็จะมีการแบบแบ่ง sec ให้เรียนแล้วก็มีการแบ่งกลุ่มในการทำโครงงานใช่ทุกคนฟังไม่ผิดมันมีทำโครงงานด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟัง ใน ของเทอมสอง <laughs> ต่อมาวิชาที่สามวิชาที่สามก็คือจะเป็นวิชาชีวะทั่วไปอันนี้ก็ชื่อก็บอกแล้วใช่ปะว่าเป็นชีวะทั่วไปซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบมีความแบบว่า คล้ายๆกับตอนม.ปลายที่เราได้เรียนเลยคือเนื้อหาแบบบทเรียนใช่ปะมันก็จะตามที่เราเคยเรียนมาเลยซึ่งคิดว่าถ้าใครมีพื้นฐานของตอนม.ปลายอะมาดีอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะเรียนลึกลงไปกว่านิดนึงก็คิดว่าน่าจะง่ายสำหรับคนที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้วต่อมาวิชาที่สี่แล้ววิชาที่สี่ก็คือจะเป็นสถิติ ชื่อเต็มๆก็คือการตัดสินใจโดยใช้หลักทางสถิติ แบบทุกคนก็คิดว่าอ้าสถิติแล้วหรอ ขึ้นมหาลัยทำไมยังต้องเรียนสถิติอีก แต่ว่าอันนี้จะเป็นสถิติที่แบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆ ซึ่งแบบเหมือนตอนมปลายใช่ไหม สถิติก็จะมีความเรียนตามสูตรตามแบบนู่นนี่นั่นอะไรเป็นสูตรแบบเป็นสูตรมาให้เลย แต่ว่าถ้าเป็นสถิติอันเนี้ยเราจะเรียนแบบว่าใช้โปรแกรม Excel ในการคำนวณ อ่า แปลกใช่ไหม เออ เหมือนกับมีความเป็นพนักงานบัญชีป้าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าแบบเออใช้โปรแกรม Excel ในการคำนวณเป็นสูตร Excel ต่างๆเลย ซึ่งวิชานี้จำเป็นที่จะต้องมีคอมพิวเตอร์หรือว่า MacBook หรือว่า iPad อะไรแบบนี้ก็ได้ที่แบบมันในโปรแกรม Excel ให้ใช้อะทุกคน เออ นั่นแหละ อันนี้ก็คือจำเป็นมากๆเลย ต่อมาก็วิชาที่ห้า วิชาที่ห้าแล้วอันนี้จะเป็นเศรษฐศาสตร์สุขภาพ ซึ่งทุกคนก็อาจจะแบบ เอ๊ะ เศรษฐศาสตร์อะไรเอ่ย อะไรแบบเนี้ย วิชาเศรษฐศาสตร์อันนี้ก็คือมันจะยากแบบยากมากๆเลยนะในความรู้สึกเราก็คือแบบไม่ไหวจริง คือสไลด์มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็สอบก็มีสอบด้วยนะทุกคนวิชาเนี้ยแบบเป็นข้อสอบแบบวิเคราะห์หมดเลย คือเราแบบต้องเอาบทเรียนที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเอามาวิเคราะห์กับโจทย์ที่เราได้รับ อืม ยากมากอันเนี้ย โอเค ต่อมาวิชาที่หกกับวิชาที่เจ็ด อันนี้จะเป็นหมวดของวิชาที่เป็นวิชาเสรีกับวิชาทั่วไป ซึ่งของเราเนี่ยจะต้องลงทั้งหมดสองตัว โอเค ถ้าถามว่าวิชาเสรีอ่ะมันคืออะไรใช่ไหม มันก็คือวิชาที่แบบให้เราเลือกลงตามความสนใจ แต่ว่าจะเรียกว่าเสรีเหรอ เสรีก็คืออิสระใช่ไหม จะลงหรือไม่ลงก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือบังคับเสรี <laughs> ประมาณนี้ได้ไหม เออ เป็นวิชาที่เราต้องลงอ่ะ แต่ว่าจะกำหนดวิชามาให้แบบเยอะๆมากๆเลย แล้วก็ให้เราเลือกเรียนตามที่เราสนใจ อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งวิชาแรกที่เราได้เลือกลงไปเนี่ยก็คือโยคะ ก็คือวิชานี้คือจะต้องตื่นมาเรียนตอนเช้าทุกคน ใช่ คือเช้ามาก แล้วคือแบบตื่นเช้ามาเรียนโยคะ แต่คิดว่ามันก็ดีนะ แบบได้คิดว่ามันก็เป็นวิชาที่ดีที่เราอ่ะจะได้ยืดเส้นยืดสายก่อนเรียนในช่วงวิชาถัดไปไง เออ นั่นแหละ ก็จะมีท่าแบบท่าแก้ออฟฟิศซินโดรม ท่าแก้ปวดเมื่อยอะไรแบบเนี้ย เราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิชาที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าติดที่เรียนเช้าด้วยแหละทุกคน <laughs> โอเค อันที่เจ็ดแหละ เป็นวิชาสุดท้ายของปีหนึ่งเทอมหนึ่ง อันนี้ก็เป็นวิชาทั่วไปเหมือนกัน คือก็เราเลือกเองเหมือนกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิชาพลวัตของกลุ่มและการทำงานเป็นทีม อันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็นกลุ่มและทีม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับกลุ่มและทีมหมดเลย ก็จะแบบความหมายของกลุ่มและทีม การทำงานบลาบลาอะไรแบบเนี้ย อ่า นั่นแหละ แล้วก็จะมีงานเป็น group project ก็คือให้เราทำแบบว่าจับกลุ่มกันไปทำงาน เพื่อจิตอาสาเพื่อสังคมอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มานำเสนอ ซึ่งในตอนของเราก็จะเป็นแบบโควิดใช่ไหม ก็คนเดียวอาจารย์ก็ให้ทำได้ เออ นั่นแหละ แต่ปกติอะกลุ่มอะไรแบบเนี้ย มันก็จะต้องแบบสองคนขึ้นไปหรือเปล่า อ่า อ่า ใช่ อะไรแบบนั้นแหละทุกคน ก็จบแล้ววิชาของปีหนึ่งเทอมหนึ่ง แล้วก็จะไปต่อที่ปีหนึ่งเทอมสอง เย้ โอเค เรามาเริ่มกันที่วิชาปีหนึ่งเทอมสองกันเลยทุกคน <laughs> โอเค วิชาแรกเราจะพูดถึงก็คือวิชาภาษาอังกฤษเหมือนเดิม ซึ่งวิชาอังกฤษเนี่ยก็จะต่อเนื่องมาจากของปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลย แต่ว่ามันจะเปลี่ยนระดับเปลี่ยนเลเวลนั่นเอง ก็คือถ้าใครที่เรียนเลเวลหนึ่งก็จะเป็นเลเวลสอง ถ้าใครที่เรียนเลเวลสามจากเทอมหนึ่งก็จะเป็นเลเวลสี่อ่ะงงใช่ไหมไม่ต้องงงทุกคน อันนี้ก็คือไม่มีอะไรสบายมากวิชาภาษาอังกฤษ ก็มีงานให้ทำบาบาเยอะแยะ อืม
ถ้าเป็นอาจารย์ไทยอะคิดว่างานอะจะแบบยืดหยุ่นกับอาจารย์ได้มากกว่าได้ง่ายกว่า เพราะว่าแบบเออเราก็สามารถสื่อสารได้ง่ายใช่ไหมล่ะอ่าประมาณนั้นแหละทุกคน
โอเค ต่อมาวิชาที่สอง วิชาที่สองก็คือวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร อ่า คือแบบพอพูดถึงวิชาภาษาไทยใช่ไหม ทุกคนก็แบบ เอ้ย ภาษาไทยอีกแล้วหรอ มันดูน่าเบื่อมากๆเลย อะไรแบบเนี้ยแบบ ตอนที่เราเรียนมาช่วงมัธยมใช่ไหม มันจะแบ่งตามเป็นบท มีวรรณคดี วรรณกรรม การพูด การเขียนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า เออ ในของระดับอันนี้ใช่ไหม ในวิชาเนี้ย มันจะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับการนำไปใช้มากกว่า เป็นเพื่อการสื่อสารไง ชื่อบอกแล้วแบบภาษาไทยเพื่อการสื่อสารก็แบบเป็นการนำประยุกต์ นำการ เป็นการนำไปใช้อะไรแบบเนี้ย อ่า ซึ่งแบบก็ไม่ได้ภาษาไทยจ๋าที่แบบภาษาไทยมากขนาดนั้นที่เป็นตามบทเลยก็ จะมีการพูดอะไรแบบนั้นมากกว่า อ่าใช่ ก็ ก็แบบเป็นการนำไปใช้อะนะทุกคน ก็ไม่รู้จะบอกยังไง <laughs> อ่ะ ต่อมาวิชาที่สามแหละ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกเลย มูเก้ที่บอกไปตอนเทอมหนึ่งว่ามันจะเป็นการเรียนที่ต่อเนื่องมาจนถึงเทอมสอง ซึ่งเทอมสองเนี่ยเราก็จะต้องมีการที่เอ่อทำโครงงานแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่โครงงานที่เป็นแบบโครงงานวิทยาศาสตร์อะทุกคนนึกออกไหม มันจะเป็นโครงงานที่แบบว่าเกี่ยวกับสังคมอะไรแบบเนี้ย เออ โครงงานสังคม
งงไหมคือเราก็ไม่เคยทำโครงงานสังคมหรอกนะ คือเราก็เปรียบเทียบไปว่ามันน่าจะเหมือนโครงงานสังคม นั่นแหละทุกคน
ซึ่งในการทำโครงงานของมูเก้ใช่ไหม มันก็จะได้เจอกับเพื่อนหลากหลายคณะตามที่บอกว่าทางมหาลัยจะเป็นคนแบ่งให้ ซึ่งเราก็จะได้รู้แบบว่า เออ เพื่อนคนนี้ทำงานเป็นยังไง คนนี้ทำงานเป็นยังไง ก็แบบเป็นการได้เรียนรู้เพื่อนไปในตัวเลยอะไรแบบนั้นแหละ วิชาที่สี่จะมีชื่อว่าแนวคิดการพยาบาลและสุขภาพโลก อันนี้จะเป็นวิชาคณะตัวแรกที่เราได้เรียนในปีหนึ่งเทอมสอง ก็คือจะเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับหลักการทางการพยาบาล ทฤษฎีการพยาบาล ประวัติการพยาบาลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอะไรแบบเนี้ย ใช่ ซึ่งเออวิชาคณะอันเนี้ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันตอนเรียนนะ ก็คือจะแบ่งเป็นเอ่อกลุ่มปกติกับกลุ่มสองภาษา ซึ่งถ้าเราอยากเรียนกลุ่มสองภาษา เราก็ต้องแบบไปสอบ เอ็ม ยู เอล แล้วก็เอาคะแนน เอ็ม ยู เอล นั่นน่ะมายื่นเพื่อที่จะเรียงลำดับ ต่อมาวิชาที่ห้า วิชาที่ห้าก็คือเป็นวิชากายวิภาคศาสตร์ ก็คือ Anatomy นั่นแหละทุกคน ก็คือ Anatomy ในส่วนเนี้ยก็จะแบ่งเรียนเป็นสอง part ด้วยกัน part แรกใช่ไหมก็คือจะเป็นการเรียนเนื้อหา เนื้อหาหรือว่าบรรยายนั่นแหละ ก็คือเราจะเรียนแบบ เนื้อหาเกี่ยวกับระบบนั้นทั้งระบบเลยก็คือจะมีความลึกมากๆ ก็คือเรียนเนื้อหาแบบใช่เรียนเนื้อหาทุกคนเนื้อหาก็คือเนื้อหา เออโอเค ต่อมาส่วนที่สองก็คือเป็นแลบแลบนี้ก็คือแบบเราจะได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่ ก็คือเราจะได้ดูร่างของอาจารย์ใหญ่จริงๆเลย แล้วก็เราก็ต้องจำชื่อส่วนต่างๆให้ได้ เพราะว่าเราต้องเอาไปสอบ แล้วตอนสอบก็คือไม่ได้ Open Book จ้า ต้องจำชื่อนะทุกคนอ่าต่อมาก็วิชาที่หกและเยอะเนอะทุกคน <laughs> วิชาที่หกเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นเคมีอินทรีย์พื้นฐานก็คือจะเป็นวิชาเคมีนั่นแหละหรือที่เราเรียกกันว่าออเคมก็คือเป็นวิชาที่แบบน้ำตาจะไหลอ่ะคือมันยากมากๆทุกคนมันเป็นแบบปฏิกิริยาทางเคมีการอ่านชื่อต่างๆโอเคต่อมาก็เป็นสองอันสุดท้ายแหละอันนี้ก็จะเป็นวิชาเสรีทั่วไปเหมือนกันซึ่งเราเลือกลงกายและจิตอันแรกเลยก็คือกายและจิตอันนี้ก็เรียนเช้าอีกแล้วเหมือนกันเช้ากว่าโยคะอันนั้นอีกนะทุกคน <laughs> เออคือมันเช้ามากๆคือเราเลือกเรียนเช้าเลยทำไมต้องเลือกเรียนเช้าไม่เข้าใจ <laughs> นั่นแหละก็กายและจิตก็จะมีความแบบคล้ายกับโยคะเลยแต่ว่าจะมีความเบาลงมากว่าโยคะหน่อยก็คืออันนี้มันจะเป็นท่าที่แบบไม่ได้ advance เหมือนโยคะคือโยคะมันจะแบบอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ากายและจิตก็คือแบบนั่งอะไรแบบคือมันไม่ได้คือถ้าใครรู้จักการเรียนโยคะก็คือกายและจิตมันจะเบาลงมากว่าโยคะใช่ทุกคน
แล้วถ้าถามว่าทำไมเรียนเช้าใช่ไหมเราก็มีเหตุผลก็คือตอนเย็นอะเราจะได้ว่างคือมันมีวิชาเช้ากับวิชาเย็นใช่ไหมแล้วคือคิดว่าถ้าเรียนตั้งแต่เช้าจนจบอะตอนเย็นเราก็จะได้ว่างก็ไปหาของกินอะไรแบบเนี้ย <laughs> เด็กอ้วนมากโอเค
วิชาสุดท้ายและวิชาสุดท้ายนี้ก็เป็นวิชาที่เราได้เลือกเรียนเองเหมือนกันก็คือเป็นจิตวิทยาสังคมก็คืออันนี้ใช่ไหมชื่อก็บอกว่าจิตวิทยาสังคมแต่ว่ามันจะเป็นจิตวิทยาที่แบบพื้นฐานก็คือเป็นเบสิกมากๆเลยนี่จะเป็นแบบทฤษฎีของหลักจิตวิทยาต่างๆทุกทฤษฎีเลยซึ่งพอเราเรียนใช่ไหมแล้วก็ได้รู้สึกรู้ซึ้งถึงจิตวิทยาก็คือทำให้เราเข้าใจถึงพฤติกรรมแล้วก็เข้าใจถึงทฤษฎีที่เราเรียนไปอ่ะได้มากยิ่งขึ้นซึ่งแบบมันดีมากๆเลยอันนี้ก็คือทำให้เราได้ค้นพบตัวเองว่าเราอ่ะก็มีความชอบในด้านจิตวิทยาเหมือนกันแล้วก็คิดว่าเออจะศึกษาเพิ่มเติมอะไรแบบนี้แหละก็จบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็อันนี้เป็น REVIEW ปีหนึ่งตามเอ่อความคิดของเรานะว่าแต่ละวิชาเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าใช่ไหมอ่าเรียกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลละกันนะก็คลิปนี้ก็จบแล้วถ้าใครมีข้อสอบถามหรือคอมเมนต์หรือว่าอะไรเพิ่มเติมอ่ะก็สามารถที่จะถามลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนเย้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย